ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่ซ่อนตัวอยู่กลางป่าลึก มีเรื่องเล่าถึงนางรำอาถรรพ์ที่สิงสถิตอยู่ในศาลร้างท้ายหมู่บ้าน ศาลแห่งนี้เคยเป็นโรงละครเก่าที่ถูกไฟไหม้เมื่อหลายสิบปีก่อน คราชีวิตนักแสดงและนางรำไปมากมาย โดยเฉพาะแม่นวลนางรำเอกของคณะที่ขึ้นชื่อเรื่องความงามและการร่ายรำอันอ่อนช้อย คืนหนึ่ง ในวันพระจันทร์เต็มดวง เด็กหนุ่มคะนองกลุ่มหนึ่ง ท้าทายกันให้เข้าไปพิสูจน์ความเฮี้ยนในศาลร้าง พวกเขาไม่เชื่อเรื่องงมงาย และเยาะเย้ยคำเตือนของผู้เฒ่าผู้แก่ เมื่อก้าวเข้าไปในศาล ความมืดและความเงียบปกคลุมไปทั่ว มีเพียงเสียงใบไม้เสียดสีกันตามแรงลม ทันใดนั้น เสียงดนตรีปี่พาทย์แว่วหวานก็ดังขึ้นมาจากความมืด พร้อมกับเงาร่างของหญิงสาวในชุดนางรำโบราณปรากฏกายขึ้น นางรำผู้นั้นมีใบหน้างดงามไร้ที่ติ แต่ดวงตากลับว่างเปล่าไร้แววชีวิต ริมฝีปากของนางแย้มยิ้มอย่างน่าขนลุก ขณะที่ร่ายรำไปตามจังหวะดนตรีที่เร้าใจ เด็กหนุ่มคนหนึ่งหัวเราะเยาะ พยายามจะเอื้อมมือไปจับนาง แต่ทันทีที่มือของเขาแตะถูก ชุดนางรำที่ดูสวยงามก็กลายเป็นผ้าขี้ริ้วเก่าๆ ที่มีรอยไหม้เกรียม ใบหน้างดงามของนางก็ฉีกยิ้มกว้างขึ้น เผยให้เห็นฟันที่แหลมคมดุจมีดโกน และดวงตาที่ลึกโบก็มีเปลวไฟลุกโชน เสียงกรีดร้องดังสนั่นหวั่นไหว เมื่อเด็กหนุ่มทั้งหมดพยายามหนีตายออกจากศาล แต่ประตูทางเข้ากลับปิดตายอย่างแน่นหนา พวกเขามองเห็นร่างของนางรำค่อยๆ เคลื่อนเข้ามาใกล้ ด้วยท่วงท่าร่ายรำอันน่าขนลุก เสียงเพลงปี่พาทย์ก็แปรเปลี่ยนเป็นเสียงโหยหวนคร่ำครวญ ราวกับเสียงร้องของวิญญาณที่ถูกทรมาน ผมของนางรำที่เคยยาวสลวย ก็พันเลื้อยรัดรอบคอของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง และฉุดกระชากเขาเข้าไปในความมืดที่ลึกที่สุด ก่อนที่ร่างของเขาจะหายไป มีเพียงเสียงกระดูกที่หักดังกรอบแกรบ และเสียงหัวเราะของนางรำที่ดังสะท้อนก้องไปทั่วศาลร้าง จากวันนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครกล้าเฉียดกรายเข้าใกล้ศาลร้างอีกเลย ชาวบ้านเชื่อว่า แม่นวลยังคงวนเวียนร่ายรำอยู่ในนั้น รอคอยเหยื่อรายใหม่ที่จะหลงผิดเข้าไปท้าทายความอาถรรพ์ของนาง และในคืนวันเพ็ญเมื่อเสียงปี่พาทย์แว่วหวานดังขึ้นจากกลางป่า ทุกคนจะรู้ดีว่า นั่นคือเสียงเชิญชวนแห่งความตายจากนางรำอาถรรพ์